สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่องโลกของเผิ่ง มื้อนี้พาเดดี้เต็งยามคืนยามค่ำ นำหาศิลปิน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องโลกของเผิ่ง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขกายสำบายใจ ร่ำรวยสุผู้สุคน มื้อนี้เป็นผู้ใดนั่น พาพี่น้องมาเบิ่ง นี่บ่ทันได้ถาม สิถามพร้อมกันเลย <laughs> สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อายุหลายปานใดเนาะนี่เนาะ อายุนี่เนาะ จะจักขวบปะเนาะ
โอ้ 59 ขวบนะครับ
โอ้ เกิดครับ 506 บ่ครับ
ครับ
โอ้ เกิดเป็นอ้าย ขอถือว่าเป็นอ้าย เป็นครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่ง อยู่ อ้ายชื่อหยังบ่ครับ
พ่อประจักษ์ครับ
โอ้ พ่อประจักษ์ ซุมื้อเฮ็ดงานหยังครับ
ก็งานทั่วไปครับ งานคือเป็นงานพวกงานซ่อม ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พวก
ซ่อมของห้างบ่
ครับ ของห้าง
ผมกับพ่อห้างซ่อมให้ผมยังว่าอยู่ <laughs> ซ่อมพ่อห้างได้บ่ ซ่อมพ่อห้าง
เอ้า สิบ่ได้อยู่ <laughs> ครับ ก็พวกเดินสายไฟครับ เดินสายไฟตามหมู่บ้าน
โอ้ เดินสายไฟ โอ้ ป๊าด อายุปานนี้ยังซ่อมไฟเป็น
ครับ
เก่งเก่งเก่ง เคยรำอยู่บ่ครับแต่ก่อน
ก็เคยอยู่ครับ ก็ไปนำลูกนำหลาน
โอ้ นำลูก
ก็บ่ค่อยเก่งปานใดดอก ก็เพราะ
ซ่อมสายไฟ
ครับ
ไปนำลูกนำหลานก็สิได้ซ่อมสายไฟคือกันตั๊วเนาะ
<laughs>
อยู่บ้าน บ้านเฮานี่บ้านหยังก่อน
บ้านอ่างทองครับ
บ้านอ่างทอง ตำบล
ตำบลดงลาน
มันเป็นตำบลดงลานบ่
ครับ เป็นตำบลดงลาน
อำเภอสีชมพูเนาะ อ่างทองนี่เป็นถิ่นศิลปินเลยพี่น้อง ศิลปินหลายอีหลี อยากฟังก่อนนั่น คันผู้ใดรำเป็นผมนำหาโลดเด้
บ่ได้ ติดโควิดแล้วบ่ได้ไปไสจักเทื่อ
ย้อนโควิดนะ
เป็นลืมๆ แน่แล้วล่ะ บางเทื่อก็ได้ เพิ่นว่าของเก่าบ่เล่าบ่ลืมซั่น
แม่น นี่ผมตั้งใส่คีย์ C ไว้เนี่ยเลย คีย์รำเฮาน่ะ ขอฟังนำอ้ายจักก่อนสองก่อนนะครับเด้อ พอได้ให้ลูกให้หลานได้ฟังว่ารุ่นเฮานี่เป็นจั่งใด รุ่นต่อไปเป็นจั่งใด มันสิไกลไปเรื่อยๆ เด้ กลายพันธุ์กันยังไปเรื่อยๆ เด้เนาะ
ครับ แม่นอยู่
นำเลย
ก่อนส่วนมากก็เป็นกลอน
ครับ
พ่อสมบัติเนาะ
ครับ
กลอนพ่อสมบัติ
ครับ
เป็นสีทอง ประนมหัตถ์ไว้จัดสรร ศิโรราชบังคม ธุลีกรยอถวย ทศพลตนลำ สิเสยคำแถลงสี ตามภูมิประเทศเก่า นิทานดีของเฮา เอาคำสอนแทรกไว้ สิไขแจ้งแจกพระธรรม บ่อนใดมันลึกล้ำ คัมภีร์พาอันสุขุมพุทธคุณธรรมขันธ์ สิแบ่งปันกระแส เรื่อง เรื่องรหัสตัดข้อ รอฟังกันให้รู้ ถิ่นศิลป์สมบัติผู้แต่งแต้มความข่าวเล่านิทาน อ่างทองเป็นหมู่บ้านที่อยู่ปัจจุบันบ้านจัดสรรในโครงการระหว่างดงลานนี้ นิทานเดียวมาอ้าง ขอแต่ฝ่ายคนฟัง ให้ฟังไว้คันสากล ซุมผู้สาวแม่ลูกอ่อน ซุมแม่ฮ้างแม่หม้าย ฟังลำอ้าย อย่าห่วงนอน อย่าห่วงนอน เอ้ย เอ้ย ในคืนนี้ โอ้ โดนแล้วเนาะ
บ่ได้ทำ ข้าจะซ่อมมาติ
ครับ มีแต่ซ่อม <laughs>
บ่ได้ซ่อมก่อน ตั้งแต่ซ่อม
บ่ได้ซ่อมก่อน
ก่อนในเรื่อง ก่อนโศกก่อน โอ้ อันนั้นแม่บ่นั่น
แม่
โอ้ แม่ครับ สวัสดีครับ เชิญ เชิญมานั่งพี่
โอ้ย คนหัวกะสิมา
ป๊าด พุ่นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว มา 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 มานั่ง มานั่ง
เป็นจังซั่น
มาแล้ว แม่บ้านเพิ่นมาแต่ไสบูนี่
มาแต่ไฮ่อ้อยค่ะ
โอ้ย แม่ชื่อหยังครับ แม่ชื่อหยัง
แม่บำเพ็ญ
แม่บำเพ็ญเนาะเป็นแฟนของอันพ่อจักรเนาะ
จ้า ค่ะ
อันก็เลยอยากให้ โอ้ เป็นแม่พญาตัวนี้
อุ้ย จะเป็นตาซัง
<laughs> ขอฟังจักก่อนหน่อย ขอฟังก่อนดีดพิณใส่นี่
เดี๋ยวฟังแตะความผู้ให้
ครับ
ขอความตวงในแนวแก้ว ตามแนวที่ลองทรง หอหน้าที่ธุลีลง ความสำยงคาลาน ป่านมนิ้วต่อผู้ฟัง เปิดเพิ่นบางมันกัง ตั้งใจว่าสิว่าหวาน ตามบทจารประคองศิลป์ ผู้ได้ยินกะคงซื่อ แน่พระพึงตะดามแบกกระแสทางบ่ย้อนกาว ข้ามาต่อเสียงยาว ขอฝากเจ้าพี่น้อง มาเทียมลองส่งแทน แฟนแฟนเบิดทุกกรรม อย่าเป่ากรรมคำหยัน พรสวรรค์มาพบจังคอย เจอเอาเธอได้ สุขสบายหมดเกลี้ยง ทั้งไก่ไทยบ้านอื่น พวกลูกหลานยังสมซื่น แสนยินดีปลาบปลื้ม ลืมเจ้ากะบ่ลง หวังว่าคงอยู่แจ้งเป็นแห่งซอยนอนคอยฝัน จันสุขสันต์มวลมิตร พวกลูกหลานมาถึงแล้ว
โอ้ย ขนาดไม่เมื่อยนี่สุด
อุ้ย คนยังเมื่อยอยู่เด้อ หัวหน้าก็เป็นจังซี่ติ
ไปเฮ็ดหยังมา มันคือสิเมื่อย
บ่เมื่อยจังได๋ แล่นไปหาซื้อกับข้าว
โอ้ ไปซื้อกับข้าวไป
ให้ครอบครัวกินสุดตัว
โอ้ เนาะ
บ่แม่นว่าตั้งแต่เป็นนั่น
เจ้าคือเว้าคือไม่ใช่ไร
เอามา เอาไว้มันรถผู้ใดสดิ
เอาอัน คิดอัน เอายง ไปพุ่นแล้วก็บอก
ชายใด
เออ เนี่ย เดี๋ยว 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 มาไหนก่อน
ผัวคนเดียวละเมาเช้าเมาเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอาอัน เอาใส่จังหวะให้ ผ่านมาพอ เอา อย่าล่ำขึ้นโลด
ชายใดไม่เคยข้องเกี่ยว มีผัวคนเดียวละเมาเช้าเมาเย็น เป็นตาหน่ายเมื่อยามมองเห็น จักว่ากรรมหรือเวรกอดความเหล้าคมเคียว ผัวไผสิเป็นจังซี่ หรือว่ามีแต่ผัวข้อยผู้เดียว ลูกและเต้าเจ้าก็ไม่แลเลี้ยว มีแต่เมาลูกเดียว งานการก็ไม่เคย เลยขอร้อง ขอเว้าไปขอเซาห่างยา ข้อยสิปาคักแล้ว เป็นห่างกะสังตาม ซ้ำข้อยซ้ำข้อยเบื่อ คนเมาข้อยบ่ขอโซเอา อยู่ผู้เดียวนอนแล ผู้ใดว่าบอกนางลำ มันก็บ่ได้ย้อนจุด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ศิลปะภาคพื้นอีสานบ้านเฮาให้อนุรักษ์กันไว้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ซอยกันเด้อพ่อแม่ ฝากไว้นำแหน่
ฝากเลยค่ะ
กลอนร้องกลอนลำ ฝากกลอนร้องกลอนลำ ศิลปะอีสานบ้านเฮาไว้ ดำรงไว้ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านอ่างทองนี่ก็เป็นบ่อนยั้ง บ่อนอยู่ของนางติ <laughs> ซื่อหยังก่อ ซื่อหยังก่อ มาเว้าให้ฟังหน่อยนี่ เสื้อลายๆ นี่แหม <laughs> เย้ย ซื่อหยังก่อ อย่าเว้าเรื่องนี้ ยังว่าอย่าไปเว้าเรื่องนี้ <laughs> ซื่อหยังก่อ ซื่อหยังก่อ
แม่บำเพ็ญ แดนอีสานค่ะ
อ๋อ แม่บำเพ็ญ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ทั้งสองคนที่อนุเคราะห์น้องนุ่งสุขูทุกคน
โอ้ย ลูกชายข่อยได้ยินก็สิว่าอีแม่ข่อยนี่นะ
เออ <laughs> ฝากช่องโลกของเผิ่งนำเด้อ ช่องอัน ค่ะ ยูทูบโลกของเผิ่ง
จังได๋ก็สิได้ยินอ้อมๆ ละบาดนี้
<laughs> ครับ ครับ ผมก็สินำหาพี่น้องผู้สายนี่แหละครับ สายศิลปิน
ดงลานเฮานี่หลาย
ดงลานเฮา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องโลกของเผิ่ง โอ้ มักได้ก่อนมึงหัน ใช้ได้ยังก่อน คลิปหน้าสิหาผู้ใดมาให้พี่น้องเบิ่งนั่น ขอพี่น้องครับ รอติดตามอีกต่อไป คลิปนี้ให้พี่น้องมีความสุขกายสำบายใจ ร่ำรวยสุขผู้สุขคน สุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรง ขอบคุณหลายๆ เด้อ อาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ อาเด้อ